ครับก็วันนี้นะเดี๋ยวพี่ต่ายต้องไปส่งรถ เอฟ ซี ที่ จังหวัดสระแก้วนั่นเองเป็นของคุณน้องรัตติยาขอหยุดกลางนะก็อยู่จังหวัดสระแก้วแต่ว่ามันตรงกับเวรเช็ดรถ <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับมันก็ต้องเช็ดรถก่อนเดี๋ยวค่อยออกไปตอนนี้ประมาณสัก เจ็ดโมงเออเจ็ดโมงละเกือบจะเจ็ดโมงพี่ไก่ก็ไปรออยู่ที่ปั๊มแล้วแหละซื้อกาแฟซื้อกาแฟอะไรรอพี่ต่ายก็เช็ดไม่นานครับประมาณสัก สิบห้านาทีก็เสร็จแล้วมั้ง ครับแล้วก็ตอนนี้พี่ต่ายก็เช็ดรถทั้งหมดรถโชว์ทั้งหมดหกคันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเตรียมนำเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z ของน้องรัตยามุ่งขอกลางนะครับไปส่งที่ จังหวัดสระแก้วนั่นเองไปเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูก็ตอนนี้เชื่อมต่อหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เตรียมใช้แผนที่ อ่าคุณลุงวิโรจน์ครับเดี๋ยวผมไปส่งที่สระแก้วนะครับคันนี้
ครับสองแปดครับผม
เดินทางเดี๋ยวไปหาพี่ไก่ที่ปั๊ม ครับพี่ต่ายครับ
ครับผมคุณไก่ครับ
ครับวันนี้ก็วันที่เราพบกันเป็นวันที่เท่าไหร่พี่ไก่
วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าครับตรงกับวันเสาร์นะครับพี่ต่าย
โอ้ขนมเต็มปาก <laughs> วันเสาร์ที่ยี่สิบเก้ามกราคมศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเดี๋ยวพี่ต่ายพี่ไก่พี่ไก่เราจะไปไหนกัน
เราจะไปอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วหรือเปล่าพี่ต่ายไปส่งรถที่สระแก้วครับวันนี้
ใช่ถูกต้องตอนนี้ก็เจ็ดโมงไปเดี๋ยวเรารีบเดินทางกันเชิญครับ กำลังเดินทาง อันนี้ก็จะทางลงช่องเขาตะโกนะมันก็จะ ค่อนข้างจะนั่นนิดหนึ่ง ก็ตอนนี้นะ พี่ต่ายก็ถึงปั๊มที่จะไปทางวัฒนานครแล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะแวะไปกินข้าวแป๊บหนึ่งหิวข้าว ก็ไอ้บุญยังนะเทาพี่มาส่งเทาน้องกลับบ้าน เพิ่งกินข้าวเสร็จ พี่ไก่พี่ไก่พร้อมยังพี่ไก่ โอ้หิวข้าวมาก ไม่แน่ใจว่าพี่ไก่มาขึ้นรถหรือยัง
แป๊บนึงครับผมแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคสองแปดพี่ไก่พี่ไก่พร้อมแล้วก็บอกผมเลยผมพร้อมแล้ว ก็ตอนนี้นะพี่ต่ายก็มาถึงหอพักของน้องรัตติยาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับผมก็ ตอนแรกว่าจะเข้าไปข้างในเนาะแต่พี่ต่ายเกรงใจก็เป็นท้ายกระบะนี่แหละนะครับเดี๋ยวเซ็นเสร็จแป๊บเดียวแล้วพี่ต่ายแนะนำการใช้รถแป๊บหนึ่งก็เรียบร้อยแล้วพี่ไก่พี่ไก่สวัสดีลูกค้ายังมาถึงอ่ะ
สวัสดีครับสุขุนครับผมมาถึงเรื่องสวัสดีครับผมนี่คือเจ้าของหอ
เออ เจ้าของหอ
ใช่ครับผมเจ้าของหอพักครับผมเราก็เลยแบบไม่ต้องอะไรมาก
อ้าวเดี๋ยวผมจะให้ลูกค้าเซ็นเอกสารแล้วพี่ไก่ถ่ายวิดีโอให้นะเก็บภาพนิ่งด้วยนะ
ได้ครับได้ครับพี่ต่าย
เอาเนี่ยเรามุมกว้างเอา
ครับ
อืม
เออเว้ย
ปากกามอยู่ไหนพี่ไก่
พี่ต่ายได้มี
อ๋อโอเคโอเคมา โอเคเอกสารล่ะเอกสารที่นั่นของพี่ต่าย
นี่ครับเราวันนี้ก็เราจะ ออฟฟิศของเรานะครับเปิดท้ายแล้วก็ทำเป็นออฟฟิศได้
ครบไหม แล้วเอกสารครอบครัวอีสุอยู่ไหนครับ
นี่ค่ะครอบครัว
ครอบครัวอีซูซุอันนี้ของคุณพ่อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณพ่อ
คุณพ่อเอกสารของหนูของหนูมีกี่ชุดพี่ต่ายขอสักสามชุดพอไหม เอกสารครบละ ของครอบครัวอีซูซุ
เอกสารแน่นอนเอกสารร้อยเปอร์เซ็นต์
น้องมี น้องมีอ่าเขาเรียกว่าคุณพ่อใช้อีซูซุก็จะได้ส่วนลดเพิ่มอีก
อ๋อคุณพ่อเป็น เอฟ ซี ของอีซูอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
โอเคครับผมวันนี้เราจะได้ครอบครัวอีซูอีกนะครับ
รถรับประกันแสนกิโลเมตรสามปีนะเข้าอย่าลืมเข้าศูนย์นะหกเดือนหมื่นกิโลเข้าศูนย์
ศูนย์ที่อยู่ใกล้ก็ได้
ใกล้ศูนย์ไหนใกล้สุดเข้าศูนย์นั้นเลย
เออสวยสวยสวย
แต่ถ้าอยากไปเที่ยวบุรีรัมย์อย่างเงี้ยอยากไปหาพี่ต่ายที่บุรีรัมย์โทรก่อนว่าจะเข้าวันไหนจะได้จองคิวไว้ให้
อ๋อ
นี่ครับ
รถจะกี่โมงครับ
ทะเบียนสวยด้วยนะครับ
ของพี่ต่ายนะ พี่ต่ายก็ประมาณออกจากนู้นเท่าไหร่
ป้ายแดงแบบ สวยงามเลย
เกือบเจ็ดโมงอะ ตอนแรกพี่ต่ายคิดว่ามันอยู่ไกลตอนแรกคิดว่าต้องเข้าไปทางแถวแถวโรงเกลืออีก
แถวอรัญใช่ไหม
เออ พี่ต่ายก็เลยหิวข้าวพี่ต่ายก็เลยแวะกินข้าวตรงปั๊มเนี่ยพอออกจากปั๊มมาถึงเลย
เพราะว่าหนูก็ออกไปปั๊มเหมือนกันหนูก็เห็นพี่ต่ายที่ปั๊ม
ใช่ไหม เออ พี่ต่ายคือไอ้ตัวแผนที่มันผิดหรือเปล่าวะทำไมมันออกจากปั๊มแล้วมันถึงเลยอะไรเงี้ย อืม อันนี้จะเป็นสมุดรับประกันเด้อ
ค่ะ
พวกคู่มือการใช้นะครับ จะอยู่ด้านในก็พวกคู่มือการใช้เนี่ย ถ้าว่างๆเนี่ยเปิดอ่านนิดหนึ่งเนาะพวกไอ้ตัวตัวเครื่องเล่นเพลงพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แล้วก็ไอ้เล่มใหญ่สุดเนี่ยอันเนี้ยสำคัญนะครับมันจะเป็นพวกเนี่ยคำเตือนข้อควรระวังการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นทุกอย่างมันจะอยู่ในนี้เนี่ย เนี่ย ครับมันจะหนานิดนึงแหละมันก็ดูมันหนาแหละแต่ว่ามันเป็นกระดาษอย่างดีนะครับมันก็เลยดูมันหนาแต่จริงมันก็ไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก
ค่ะ
ก็คือถ้านั่งอ่านบนนี้คือบรรลุเลย
เขาเก่งกว่าช่าง
ไม่ดูดูคลิปดูคลิปพี่ต่ายก็บรรลุแล้ว
เก่ง
โอ้โหดูคลิปพี่ต่ายก็
ขอบขอบคุณมากๆเลยครับผม
แม่แสดงว่า เอฟ ซี พี่ต่ายนี่แบบ
เบิ่งตั้งแต่โอเอสมันออกนะครับทะเบียนโอเอส
โอ
ยังยังไม่ถึงออ้โต้อะ
อ๋อ ใบเสร็จ เงินดาวที่เราจ่าย อ่ะตัวนี้จะเป็นตัวสมุดคุมป้ายแดงนะอย่าทำหายนะก็เวลาคืนก็ถอดป้ายแดงตัวนี้คืนเดี๋ยวพี่ต่ายจะส่งป้ายจริงมาให้
ถอดป้าย ได้ค่ะ
ครับ ซึ่งขั้นตอนนี้พี่ไก่เราเซ็นเอกสารเสร็จแล้วเราก็จะให้ของน้องรัตยาเนี่ยสมัครเขาเรียกไมอีสุ
ครับ My Isuzu
เออ
ครับผมจะเป็นแอปใช่ไหมครับพี่ต่าย
ใช่ครับก็คือเรื่องบริการหลังการขายอะไรเงี้ยมี
อ๋อ
ค่ารถค่าแรงค่าอะไรศูนย์เปอร์เซ็นต์ลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
เราเรารู้ว่าเช่าไปแล้วปั๊บค่าใช้จ่ายเท่านี้เออจะได้แบบว่าเออสะดวกสบาย
อืม ใช่มีอะไรเกี่ยวกับหลังการขายเดี๋ยวก็จะติดต่อผ่านตัวเนี้ย
ครับผมอืม
ก็เราเลือก เลือกซ้ายเลือกขวาก่อนสมมติจะปรับด้านขวาใช่ไหมเราก็เลือกด้านขวาปุ๊บแล้วก็โยกตัวนี้เอา กระจกมองข้างตัวเนี้ย เวลาเราจะพับใช่ไหมสมมติจะจอดรถจะพับอย่างเงี้ยก็กดมันจะมีสวิตช์ นะครับถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปหักมันให้ใช้สวิตช์ตัวนี้แหละ ครับ เวลาที่ อันนี้สมมติว่าเราขับรถมาจอดนะ ดับเครื่องแล้วเนี่ยตัวนี้
โอเค
เออยัง
เนี่ยมันดับเครื่องเลยคือดับด้านกุญแจเลยนะให้เครื่องมันดับนะ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เราก็ยกอย่างนี้ได้ เนี่ยยกอย่างนี้ได้ แต่ทีเนี้ยเวลาที่เรา เราไอ้นั่นเสร็จเดี๋ยวสมมติว่าเราอยากเช็ดกระจกบังลมหน้าเงี้ยเช็ดเสร็จแล้วอย่างเงี้ยเช็ดปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วเงี้ย เราอย่าค้างไว้อย่างนี้เพราะว่าถ้าเราเปิดสวิตช์กุญแจมาตำแหน่ง on ไอเนี่ยมันจะกลับไปฝั่งนู้นคืนนั่นก็แสดงมันจะฟาดลงกระจกตรงเนี้ย มันก็ไม่เป็นไรหรอกมันจะตกใจเฉย เนี่ย
เขาชิด
แต่มันจะเป็นแบบ เอาออกมาจากใบปัดมันจะไม่พุ่งออกจากฝากระโปรงเหมือนแต่ก่อน
อ๋อครับ
แต่เวลาที่เราจะเช็คน้ำเด้อ เช็คน้ำไอ้ตัวเนี้ยน้ำฉีดกระจกนะ ก็อันนี้เติมได้ไปเลยเติมเติมน้ำเปล่าน้ำสะอาดเด้อคือไม่จำเป็นอะไรก็ไม่ต้องไปใส่พวกน้ำยงน้ำยาหรอกน้ำสะอาดนี่แหละเติมไปเลยนะครับแล้วก็พวกของเหลวในห้องเครื่องเนาะ พยายามดูนิดนึงเด้ออย่างตัวเนี้ยน้ำมันพวงมาลัย power พี่ต่ายอ่าทางไม่ใช่พี่ต่ายเติมสิคือโรงงานก็เติมมาอยู่ขนาดนี้เลยแหละช่างตรวจเช็คเรียบร้อยทุกอย่างโอเคแล้วนะครับทีนี้เราก็ดูนิดนึงว่าโอเคมันระหว่างที่เราใช้รถอ่ะมันอยู่ขนาดขนาดเดิมตลอดไหมอย่างเงี้ยโดยปกติแล้วพวกของเหลวต่างๆเนี้ย มันจะอยู่ค่อนข้างคงที่อาจจะมีการลดลงบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ขนาดถึงว่าเฮ้ยวันนี้ตรงนี้พรุ่งนี้ก็ลดไปข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็คืออาจจะเกิดการ เรียกว่าไงบางทีไม่ค่อยได้ใช้หนูกัดสายอะไรอย่างเงี้ยนะเออ ครับ
อ๋อพี่ต่ายแล้วที่ว่าเหมือนเหมือนในคลิปที่พี่ต่ายทำอ่ะมีสตาร์ทเครื่องแล้ว
อ๋อไอ้ที่ไอ้ตัวนั้นนะคือตัวนั้นนะมันเป็นในคลิปก็ให้ทำให้ดูซึ่งไอ้คันนี้มันก็มันก็ปกติไม่เห็นเป็นอะไรของมันซึ่ง อ่าที่พี่ต่ายคุยกับช่างใช่ไหมไอ้เรื่องไออย่างเงี้ย
ครับ
ไอไอกับน้ำมันมันคนละอย่างกันที่พี่ต่ายฟังช่างมานะคือไอโอเคแหละมันร้อนมันก็ต้องมีการระบายคือไอออกแต่
ใช่ครับ
ออกแค่ไอนะ
ครับ
แต่ว่าถ้าน้ำมันเครื่องพุ่งออกมาด้วยนะเอออันนั้นแหละมีปัญหา
ครับ
อย่างในคลิปเห็นไหมที่พี่ต่ายเอากระดาษทิชชู่มานั้นมันไม่มีสะเก็ดน้ำมันเครื่องเลย แล้วประเภทดึงออกมาแล้วแบบ มันพุ่งออกมาบวบบวบบวบอันนั้นแหละปัญหาเลยคือออกออกแค่ไอไม่เป็นไรที่พี่ต่ายคุยกับช่างนะ แต่รถใหม่เราไม่ต้องกลัวแสนกิโลเมตรสามปีนะครับใช้ไปเลย
แล้วน้ำมันล่ะคะพี่ต่ายเนาะ
น้ำมันเติมได้ตั้งแต่ บี ศูนย์ ถึง บี เจ็ด เลย ดีเซลดีเซลขอให้เป็นดีเซลอ่ะครับ นั่นแหละ เวลาปิดฝากระโปรงนะ ไม่ต้องกลัวมันเจ็บมันจะมีลูกยางรองด้านซ้ายด้านขวาคือเราไม่ต้องไปกด ก็จะประมาณนี้พี่ไก่
ครับผม
โอเคไม่
พี่แต่ก็จะถึงเวลาที่มอบ
ใช่พี่ไก่แต่งพวงมาลัยให้น้องหน่อย
ได้ได้ได้แต่พวงมาลัยนะครับตอนนี้เรานอกจากนี้เราจะมีพวงมาลัยมาให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวพี่ไก่จะมอบพวงมาลัยให้เดี๋ยวถ่ายรูปหน้ารถนิดนึง
เจนนี่ก็กลับเลยใช่ไหมคะพี่ต่าย
เสร็จแล้วก็กลับเลยครับผม
ไม่ได้ไปลงเกลือเหรอคะ
พี่ต่ายยังไม่แน่ใจว่าจะไปไหมตอนแรกก็มีความตั้งใจว่าอยากจะไปนั่นแหละแต่พอมันเสร็จก็อยากจะกลับอะไรเงี้ย
เนาะอยากจะถึงแล้วค่ะ
เป็นคนที่ไปไหนแล้วขี้เกียจแวะมากเลย
อันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยที่จะให้ลูกค้านะครับได้มาไหว้
นี่
อ่าเดี๋ยวเชิญค่ะจะมอบให้
นี่มอบมอบพวงมาลัยให้น้องเร็วไปยืนฝั่งพี่ไก่หันหน้าฝั่งนี้
ครับผม อ่าที่จะนั่งนั่งฝั่งนี้เอ้ย
ระวังขี้หมาด้วยระวังขี้หมาด้วยอืม
ครับผม เนี่ยนะฮะคุณหนูค่ะถือไปครับวันนี้เราก็จะเรียกเขาว่าน้องโชคลาภแล้วกันเนาะคนนี้คือเขามีโชคมีลาภมาฝากมาให้
<laughs> ครับ เฮ้ยมีชื่อทุกคันเลยเว้ย
ใช่ครับอันนี้ก็จะให้น้องนะครับขึ้นไปคล้องพวงมาลัยนะครับที่หน้ารถ นะครับเพื่อเพื่อเป็นสิริมงคลในการรับรถนะครับอ่าได้ครับเชิญเลยครับ
เอาเดี๋ยวพี่ต่ายเก็บรูปให้
ครับผมอันนี้ก็สาธุสาธุเอานะ ครับผม สาธุนะครับน้องโชคลาภวันนี้มาถึงที่สระแก้วแล้วนะครับวัฒนานคร ก็หวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมปรารถนานะครับสุขภาพก็แข็งแรงครับเงินทองมั่งมีเนาะ
น้องรัตยาเดี๋ยวเข้ามาใกล้อีกแล้วจะได้เห็นเวลาพี่ต่ายถ่ายรูป
อืม โอเคใช่
เอออยู่ใกล้ๆแฟนครับ
นะครับอธิษฐานแล้วนะครับ
อันนี้หลังจากอธิษฐานเสร็จใช่ไหมครับอันนี้เราก็วางไว้ตรงคอนโซลหน้านี่แหละ แล้วก็ที่เป็นพวงมาลัยใช่ไหมครับเราก็แขวนตรงนี้ส่วนพานก็คืนพี่ไก่ไปเพราะพี่ไก่จะไปใช้งานอื่นต่อ
ครับ อ่า ครับผมอันนี้ทองคำนะครับพานทองคำของเรา
พี่ไก่ พี่ไก่เอาโล่มาถ่ายรูปกับลูกค้าหน่อยเร็ว
อ่านี่ผมจะเป็นพิธีมอบโล่ให้
ต้องใช้คำว่าโล่เพราะมันใหญ่มาก
นี่ครับอั้งโล่ของเรา
ต้องไปโชว์รูมถึงจะได้โบใช่ไหมคะ
โอ้ และที่สำคัญ
โชว์รูมถึงจะได้โบเพราะอันนี้พี่ไต่เอาโบมาไม่รู้จะเอามายังไง
พี่ต่ายครับนอกจากนั้นก็ให้ผม
อุ้ยอันนี้ก็จะมีชุดชำร่วยพี่ไก่ชุดพระนี่ก็จะมีพระด้วยนะ
เออของชำร่วย ใช่ครับเดี๋ยวขอเชิญรับด้วยนะฮะด้านหน้ารถดีกว่า
พี่ไก่ พี่ไก่ยืนฝั่งขวาให้น้องยืนฝั่งซ้ายให้น้องถือกุญแจพี่ไก่
ครับผม นึกว่าเป็นเจ้าของรถ พี่ต่ายผมให้พี่ใหญ่ยืนคู่ดีกว่าเออมาถึงที
อืม ให้ผมไปถ่ายเนี่ย
อืม
เออเอาโอเค นี่มองกล้องนะครับ
นะครับหนึ่งสองนะ
กดไลค์ไปถ่ายในเร็ว
ครับผมกดให้หน่อยครับหนึ่งสอง โอเคครับผมสวยงามครับผม
ครับ ก็พี่ต่ายก็ขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ ครับพี่ต่ายก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆที่
ครับผมขอบคุณครับ
เรียกว่าไงไว้วางใจให้พี่ต่ายได้บริการเนาะถึงถึงอยู่ไกลก็ยังเขาเรียกว่ายังไงยังดันด้นไปซื้อนะเออ
ตามพี่ตายมันจะโดนแล้วครับ
โอ้ยขอบ
ไม่ใช่พี่ต่ายไม่เอานะ
มาตั้งแต่แรกๆ
โอ้ยขอบคุณมากๆเล้ยครับขอบคุณมากๆจริงๆน้องน่ารัก
โอ ยแน่นอนมากเลยครับน่ารักเนี่ย
ปีสองปีแล้ว
มากพี่ไก่
อืม
ครับที่ตามพี่ตาย
ครับขอบคุณมากๆแล้วก็ตอนนี้กุญแจพี่ต่ายก็ไว้ที่รถนะครับยังไงเดี๋ยวพี่ต่ายก็เสร็จแล้วพี่ต่ายก็จะขอตัวกลับแล้ว นะเดี๋ยวจะไปหาลูกค้าเราไปมาต่อ ครับผมขอบคุณนะครับถ้ามีอะไรโทรหาเด้อ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ขอครอบครัวอีซูห้าพันเดี๋ยวพี่ต่ายเช็คเอกสารปุ๊บเดี๋ยวให้ทางบริษัทก็โอนเงินให้
ได้
ได้แน่นอนครับ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ไก่ลาลูกค้าลูก
ครับผมสวัสดีครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ครับผม
จ้างั้นพี่ต่ายไปแล้วเด้อ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
โอ้อ๋อเดี๋ยวให้ให้เขาเปิดประตู
<laughs> อุ้ยเปิดประตูให้